สวัสดีค่ะ ชิชาเองนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายเรื่องเดิม เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาว แต่งโดยมินิซ่า ตอนนี้เราก็อ่านมาได้ถึงตอนที่เก้าแล้วนะคะ อ่า วันนี้ก็จะมีเสียงแทรกหลายเสียงเลย มีเสียงฝน เสียงดนตรีที่ได้ยินอยู่แว่วๆนะคะ ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่า แล้วก็เสียงน้อง น้องก็พยายามพูดให้กลบเสียงทั้งสองนะคะ คือถ้าถามว่าทำไมถึงเปิดเพลง ข้างนอกมันมืดค่ะ แล้วก็ฝนตกด้วย น้องกลัวก็เลยเปิดเพลงไว้เป็นเพื่อนเนาะ คงไม่ว่ากันนะคะ งั้นถ้าเราพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ไปเลย ตอนที่เก้า กล่องข้าว ช่วงเช้าๆของวันถัดมา วันนี้เป็นวันจันทร์ และเธอมีเรียนเต็มแน่นทั้งวัน เธอจัดการตัวเองจนเสร็จเรียบร้อยดี กำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้าน แต่ก็ต้องชะงักไว้เพราะเสียงเรียกของมารดาซะก่อน จึงต้องเปลี่ยนจากการมุ่งตรงไปประตูบ้านกลับกลายเป็นเลี้ยวเข้าห้องครัวแทน และยิ่งฉงนสงสัยมากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นมารดาจัดเตรียมข้าวปลาอาหารใส่ถุงผ้าเอาไว้ให้ ซึ่งผิดวิสัยเพราะเธอไม่เคยเอาข้าวกล่อง ไปทานที่มหาลัยมาก่อน แม่ทำอะไรน่ะ เอาไปฝากเพื่อนลูกน่ะ เมื่อวานก็บอกว่าชอบกับข้าวฝีมือแม่ แม่เลยจะแบ่งฝากไปสักหน่อย ไอ้วุฒิน่ะหรอแม่ นั่นแหละ คนนั้นแหละ เอาไปแบ่งๆกันกินนะลูก แม่เตรียมถ้วยกับช้อนไว้ให้ด้วย มารดาว่าแล้วหยิบข้าวของใส่มือเธอพร้อมกับดุนดันหลัง ซึ่งตัวเธอเองก็ได้แต่ตาม เดินไปอย่างงงๆ เปิดที่วางของใต้เบาะจัดเก็บถุงผ้าลงภายใน ก่อนจะขึ้นคร่อมแบล็คเบิร์ดตรงไปที่มหาลัย เพราะการแวะพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆกับมารดาและเพราะการออกจากบ้านผิดเวลาไปสักหน่อยทำให้เธอมาติดแหงกอยู่บนท้องถนน กว่าจะมาถึงมหาลัยได้ ก็เกือบจะเข้าเรียนสายอยู่แล้ว เพราะความเร่งรีบในการสาวเท้าเพื่อเข้าเรียนให้ทันกำหนดทำให้หลงลืมของฝากจากมารดาไปจนสนิทใจ เมื่อเท้าก้าวเข้าห้องมาก็เห็นเพื่อนๆอยู่กันพร้อมหน้า ตอนแรกเธอลังเลว่าจะเดินไปนั่งที่เดิมของตัวเอง หรือจะไปร่วมกับพวกไอซันดี ก่อนจะตัดสินใจได้คือการกลับไปนั่งที่เดิมของตนเอง ก่อนจะต้องสะดุ้งเพราะเสียงไอซันมันดังลั่นห้องเรียน ไอเพชรเว้ย มานั่งนี่ดิ ไอซันพร้อมกับผุดตัวลุกขึ้นยืน โบกไม้โบกมือไปมา เธอจึงจำต้องสาวเท้าไปนั่งรวมกลุ่มกับพวกมัน นี่ถือว่าพวกมันเป็นกลุ่มเพื่อนของเธอได้แล้วใช่ไหม เธอเลือกที่จะนั่งข้างไอ้วุฒิที่นั่งฝั่งหนึ่ง แล้วเว้นที่ตรงกลางไว้ให้นาย ที่ดูท่าว่าคงจะมาสายซะแล้ว เมื่อเริ่มต้นการเรียนราวๆสามสิบนาที ไอ้นายก็มาถึง ในสภาพซีดเซียวจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ จนอาจารย์เห็นใจยอมหยุดด่ามันแล้วปล่อยตัวมา ทันทีที่มาถึงไอ้ซันก็เปิดปากแซวทันที สำทับไปกับไอ้เบส แล้วจึงเป็นไอ้วุฒแตะสัมผัสตามตัวพร้อมกับร้องบอกเพื่อนๆว่า ไอ้นายมันไม่สบาย เจ้านายตอบรับนิดหน่อยก่อนจะฟุบหน้านอนหลับไป จวบจนกระทั่งหมดคาบเรียน ท่าทีของไอ้นายไม่ได้ดีขึ้น แต่กลับแย่ลงเรื่อยๆ เพื่อนๆเรียกก็ไม่ได้สติ จนต้องค้นตัวหาโทรศัพท์แล้วเรียกผัวมันให้มารับกลับไป แค่เห็นว่าท่าทีที่ผัวของไอ้นายแสดงออกก็รู้แล้วว่าพี่เขารักมันขนาดไหน ดูแลประดุจไข่ในหิน โอบกอดทนุถนอมปานนั้น เธอเองก็ได้แต่ตบหลังไอ้วุฒิเบาๆ เมื่อมันยังมองตามหลังรถคันหรูนั้นไปจนลับสายตา ถึงมันจะบอกว่าตัดใจแล้วก็เถอะ เธอเองก็คิดว่ามันคงตัดใจได้ไม่เร็วขนาดนั้นหรอก พวกเธอพากันไปทานข้าวเที่ยงแล้วกลับมาเข้าเรียนต่อจนจบวัน ไอ้ซันกับไอ้เบสแยกย้ายกันกลับไปแล้ว เหลือเธอกับไอ้วุฒิที่พากันมานั่งร้านเหล้า เพราะมันสัญญาว่าจะเลี้ยงเหล้าเป็นการตอบแทนที่เธอเอาหูฟังมาคืนให้ เธอหลงลืมกับข้าวของมารดาไปเสียสนิท เพื่อนที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีเพียงไอ้วุฒิเพียงคนเดียว มึงรอนี่ เดี๋ยวกูมาแป๊บ ไอ้วุฒิมองตามอย่างงงๆ แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรก่อนจะเลิกคิ้ว สงสัยเมื่อเธอกลับมาพร้อมกระเป๋าผ้าในมือ เธอจึงเริ่มต้นอธิบายให้ฟังง่ายๆ แม่กูฝากกับข้าวมาให้พวกมึงแดก แต่กูลืมไว้ในรถ เลยมีแค่มึงกับกูนี่ละที่ได้กิน ว่าพลางหยิบจับของเทใส่ถ้วยกระดาษ แม่เธอก็เข้าใจหาแฮะ กะว่ากินแล้วทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บกลับบ้านมาอีก เธอมีไอ้วุฒิที่คอยช่วยหยิบจับ จัดเตรียมอาหารตรงหน้า จนกลายเป็นว่ามาร้านเหล้า สั่งแต่เหล้าไม่สั่งกับแกล้มไปเสียอย่างนั้น ยังดีที่เจ้าของร้านไม่ว่า เพราะยังไงเหล้าเขาก็แพงกว่าละนะ ถ้าแม่มึงไม่มีพ่อมึงเป็นสามี ถ้ากูเกิดเร็วกว่านี้สักสิบปียี่สิบปี กูคงตามจีบแม่มึงเช้าถึงเย็นถึงแน่เลยว่ะไอ้เพชร ไอ้วุฒิมันว่าพร้อมทำหน้าฟิน เมื่อได้ตักอาหารเข้าปากคำแรก น้อยๆหน่อย นั่นแม่กู และอีกอย่าง กูไม่อยากได้มึงเป็นพ่อ พ่อกับแม่กูเขารักกันจะตาย ถ้ามึงไม่กลัวตายก็ลองไปเตาะแม่กูดูสิ เธอว่าพลางส่ายหัวเอือมๆ มึงนี่ กะจะให้ฟ้าผ่ากูหรือไง แม่มึงอายุตั้งเท่าไหร่แล้ว กูไม่เอาหรอก นู่น กูไปเอาหนุ่มน้อย หน้าตาน่ารักแถวนั้นยังจะดีกว่าอีก จบคำของมัน เธอก็มองตามสายตาของไอ้วุฒิไป เห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กน่ารักน่าทนุถนอม ดวงตากลมโตสวมใส่แว่น ในมือถือโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กไว้ด้วย ก่อนจะเดินลับหายไปทางประตูแขก วี ไอ พี เซนส์มันก็ดีนี่หว่า ทำไมตอนแรกมันถึงคิดอกุศลกับเธอได้ ทำไมตอนแรกมึงกะจะฟันกูแล้วทิ้งวะ คำถามของเธอเรียกให้สายตาของมันถอนกลับคืนก่อนจะเอ่ยปากตอบช้าๆ มึงจำตอนที่กูพาไปแนะนำตัวกับพวกไอ้ซันไอ้เบสไอ้นายได้ไหม ตอนนั้นพวกมันบอกว่ารู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นทอม เพราะวันจับพี่เทคมึงประกาศชื่อตัวเองออกมา เออ ทำไม ก็วันนั้นกูไปไม่ทันไง กูสายนั่นแหละ พอกูไปถึงมึงก็จับชื่อเทคขึ้นมาแล้ว แล้วกำลังจะเดินไปแจ้งพี่ๆเขา กูเลยเห็นมึงตั้งแต่ แรกนั้นเลย กูอยากรู้แค่ว่าทำไมมึงถึงคิดจะฟันกู เธอว่าเสียงเข้ม หัวคิ้วเริ่มขมวดเข้าหากัน เมื่อมันตอบไม่ตรงคำถามสักเท่าไหร่ เธออยากรู้ว่าทำไม เพราะอะไรมันถึงเลือกเธอไม่ใช่ว่าเจอกับเธอได้ยังไง ก็เนี่ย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  กูจะบอกว่าตอนที่กูเห็นมึงเนี่ย กูคิดในใจเลยว่าเออ หน้าตาแม่งหล่อดีสำหรับสาวๆแล้ว ก็น่ารักสำหรับผู้ชายไง มึงเองก็ไม่ต่างจากไอ้นายมากนักหรอก แต่มึงตัวสูงกว่ามาก แล้วก็ยังชอบทำหน้าบึ้งเวลาผู้ชายเข้าหา มันเลยยิ่งน่าแกล้งไง แต่พอเป็นผู้หญิงปุ๊บ มึงแม่งเปิดโหมดอ่อนโยนออกมาเลย เพราะงั้นอีแบบเนี้ยเรดาร์กูถึงจับ มึงแม่งมีความเคะในตัว เคะ ศัพท์ห่าอะไรของมันวะ เธอคิดในใจยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ เมื่อมันใช้ศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย ก็เคะเป็นฝ่ายรับแบบไอ้นายแบบมึง ถ้าเมะก็ฝ่ายรุกแบบผัวไอ้นายแบบกูนี่ไง อืม ทางสายของไอ้วุฒมันคงจะแบ่งแบบนี้สินะ เหมือนกับสายของเธอที่แบ่งออกเป็นทอมดี้งั้นสินะ หลังจากนั้นต่างคนต่างไม่พูดอะไรอีก มีเพียงนั่งกินเหล้าไปเงียบๆ ไอ้วุฒเองก็สะกิดสะกิดชี้ชวนให้ดูผู้ชายหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักน่ากดของมันอยู่นั่น ในขณะที่ตาของเธอกลับมองหาแต่หญิงสาวหน้าตาดี สายตาของเธอหันไปจับจ้องหญิงสาวผอมบางตัวเล็กในชุดเดรสสีครีม เปิดไหล่ทั้งสองข้าง ผมยาวสยายสีดำถูกดัดเป็นลอนๆ คอเคลียแผ่นหลังนวลๆ มึง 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 แรงสะกิดที่ข้างตัวไม่สามารถทำให้เธอถอนสายตากลับขึ้นมาได้ ได้แต่บัดมือของอาวุธทิ้งไปอย่างรำคาญใจ มึง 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 มันกลับมาสะกิดเธออีกครั้ง เมื่อยังไม่สามารถเรียกความสนใจจากเธอได้ เธอเองก็ตอบรับกลับไป ออกจะรำคาญนิดๆ แต่สายตาไม่ได้ละออกจากร่างเล็กแม้แต่น้อย อะไรของมึง ไอ้เพชร มึงดู ฝ่ามือใหญ่ของไอ้วุฒจับหมับเข้าที่หัวของเธอ บังคับให้หมุนกลับมองภาพตรงหน้า เมื่อได้เห็นกับตาทำให้เธอนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะตั้งสติได้ สีหน้ามืดครึ้ม ดิ่งลึกขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อคนคนนั้นสาวเท้าเข้ามาใกล้แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเธอพอดี แหมแหมแหม พวกมึงนี่คบกันนานดีเหมือนกันนะ กูยังสงสัยจริงๆว่ามึงมีอะไรดี ไอ้เพชรมันถึงติดมึงแจไม่ยอมไปไหน น้ำเสียงยียวนกวนประสาทของคนเลวๆคนหนึ่งเอ่ยถามอย่างเย้าหยอก เธอจึงตอบกลับไปด้วยความนิ่งสงบภายใต้อารมณ์ที่ขุ่นมัว แหมไอพี่ มันก็ดีกว่ามึงทุกอย่างอะนะ ไม่งั้นกูจะคบมันนานขนาดนี้ได้ยังไง จริงไหมครับ เมีย ว่าจบพลางเอาแขนพาดคอไอ้วุฒไปพลาง ไอ้วุฒทำหน้าตาเหลอหลาอย่างไปไม่เป็น จนเธอต้องแอบหยิกไหล่มันเบาๆจนมันสะดุ้งแล้วเล่นตามน้ำ นั่นดิพี่ เพชรมันลีลาดีขนาดนี้ผมจะยอมปล่อยมันไปได้ยังไง ไอ้วุฒว่าพลางซบลงบนไหล่เธอเอาหัวถูไถออดอ้อน ส่วนไอ้บอยมันก็ทำหน้ามึนงง อย่างไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ แล้วจึงหันมาถามเธอแทน นี่มึงแทงมัน เธอแสยะยิ้มร้ายยกเท้าขึ้นพาดบนโต๊ะอาหารไขว่ห้างอย่างอารมณ์ดี แน่สิ กูคงไม่ยอมให้ใครมาแทงกูได้ง่ายๆ ถ้ามึงเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็มาบอกกูได้นะไอพี่ กูจะสนองให้จนมึงกระอักเลือดตาย ว่าพลางยิ้มร้ายคำว่าตายในที่นี้คือเธอกะจะเอามันตายจริงๆ ไม่ใช่ด้วยรสสวัสดิ์ที่เธอมีให้ หากแต่เป็นความทุกข์ทรมานจากการออกกำลังกายของเธอ ไม่ได้นะเว้ยเพชร กูไม่ยอมให้มึงไปแทงคนอื่นนอกจากกู ไอ้วุฒิว่าพลางจับปกเสื้อของเธอโอบกอดรอบคอไว้ เหมือนกลัวว่าเธอจะหายไปจากมัน กูว่ามึงอินเกินบทเกินไปแล้วนะไอ้วุฒิ แหม วุฒิครับ ไม่สงสารคนอกอยากปากแห้งบ้างหรอหืม ผู้หญิงเขาไม่เอาคนอย่างมึงหรอกไอ้ไอ้บอย ถ้ามึงเงี่ยนแต่ไม่มีใครเอา มึงมาขอร้องให้กูเอาให้ก็ได้นะ ประโยคแรก เธอหันไปบอกไอ้คนที่ตีเนียนโอบกอดเธออยู่ ก่อนจะหันไปบอกไอ้พี่ที่มาหาเรื่องวอนตีนถึงที่ เฮ้อ คนอย่างกู ผู้หญิงวิ่งเข้าหามีเยอะแยะไป ไม่ต้องให้ คนอย่างมึงมาสนองให้หรอกเว้ย คนอย่างมึงกูขยะแขยงว่ะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็เอา สำส่อนชิบหาย คำด่านั้นทำให้เธอแทบจะสติแตกผุดตัวลุกขึ้นทันที หากแต่ยัง ช้ากว่าไอ้คนที่มันนั่งกอดเธอเมื่อครู่ มันพุ่งไปซัดหน้าไอ้พี่ก่อนแล้วหมัดหนึ่ง จนไอ้พี่ล้มลงบนพื้น ไอ้วุฒเองก็ตามไปขึ้นคร่อมติดๆ มือดึงกระชากปกเสื้อของอีกฝ่ายขึ้นมา จบใบหน้าแทบจะชิดติดกัน พูดเสียงเข้มดุดันที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มึงอย่ามาว่าเพชรแบบนี้อีกนะ มึงรู้จักมันดีแค่ไหนกัน ถึงมาว่าร้ายมันแบบนี้ เหอะ มึงเองก็ไม่ได้มีดีไปกว่ามันนักหรอก เผลอๆ เพชรมันอาจจะดีกว่ามึงด้วยซ้ำ เพราะมันชัดเจนพอที่จะบอกใครต่อใครว่ามันเป็นอะไร ก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ คนอย่างมึงน่ะ คงจะแอบไปกินลับหลังผู้หญิงไปทั่วละสิท่า มึงน่าสมเพชยิ่งกว่าอีก ความกล้าหาญยังเทียบไม่เท่ามันด้วยซ้ำไป มึงกลับไปดูกะลาหัวของตัวเองให้ดีๆ เหอะว่ามีอะไรพอที่จะสู้กับมันได้บ้าง เออ ถ้าความเลวมึงชนะ เพราะไอ้เพชรมันดีกว่ามึงเยอะ จบคำไอ้วุฒิก็ปล่อยหมัดซ้ำไปอีกครั้ง ก่อนจะผละจากมากลับมานั่งลงที่โซฟาเหมือนเดิม ตอนนี้ผู้คนโดยรอบหันมองอย่างสนใจ แต่ไม่มีใครคิดจะช่วยเหลือ เพราะมันเป็นเรื่องปกติของร้านเหล้าไปเสียแล้วที่จะมีการทะเลาะวิวาทกันบ้าง เธอเองหลังจากที่ผุดตัวลุกขึ้นก็ได้แต่มองดูอยู่นิ่งๆ เพราะมีคนจัดการมันแทนเธอแล้ว แต่ก็ยังอดใจไม่ไหว ต้องตามเข้าไปซ้ำอีกที เท้าของเธอเหยียบลงบนอกของไอพี่ดังอัก กดเท้าลงให้หนักขึ้น โน้มตัวลงไปข้างหน้า ตบหน้ามันเบาๆ เป็นการเรียกสติที่กำลังงงของไอพี่ให้กลับเข้าร่าง ถึงมันจะบอกว่ากูสัมสอน เออ กูสัมสอนจริง กูเอากับผู้หญิงไม่เลือก แต่กูชัดเจนเสมอว่ากูเป็นอะไร และถามความสมัครใจของผู้หญิงทุกคนที่กูนอนด้วย ไม่เคยบังคับหรือหลอกล่อใครให้มาเอากับกู ฝ่ามือของเธอบีบเข้าที่ข้างแก้มของอีกฝ่ายเต็มแรงก่อนจะพูดประโยคถัดไป มึงฟังกูนะไอ้บอย หากมึงลืมรสตีนกูแล้ว จริงๆ กูจะสนองให้ กูจะแย่งผู้หญิงทุกคนของมึงมา ไม่ว่ามึงกำลังมองใครอยู่ กูจะนำหน้ามึงก่อนเสมอ ไม่ว่ามึงกำลังตกหลุมรักใคร กูก็จะแย่งชิงให้เขามารักแค่กู กูจะทำให้มึงทุกข์ทรมาน ทำให้มึงเจ็บปวดร้าว ให้มากกว่าที่มึงเคยทำ ถ้ามึงยังเสนอหน้ามาให้กูเห็นอีกเป็นครั้งที่สาม กูจะไม่เอามึงไว้อีกแล้วไอ้พี่ เธอยกยิ้มมุมปาก แต่ในแววตามีความเหี้ยมเกรียม เอาจริง ไม่ใช่แค่ขู่ แล้วกูจะบอกให้นะ ไหนๆ มึงก็คิดถึงรสตีนกูขนาดนี้ กูก็จะสนองให้มึงเป็นบุญปาก เผื่อว่ามันจะทำให้มึงเปลี่ยนใจไม่โผล่หน้ามาให้กูเห็นอีก จบคำ หมัดหนักๆของเธอก็ประเคนเข้าหน้าหล่อๆ แต่ไร้ความดีของไอพี่เต็มแรง จนใบหน้าหล่อเหลาสะบัดหันไปตามแรงกระแทก เธอยึดตัวขึ้นเต็มความสูงก่อนจะกระแทกส้นเท้าลงไปที่กลางอกอย่างรุนแรง จนมันกระอักเลือดออกมา ดวงตาเบิกค้างเพราะความเจ็บปวด เธอชักเท้าลงมายืนอยู่ข้างตัว ก่อนปลายเท้าจะตวัดเตะเข้าที่ใบหน้าเต็มแรง เป็นผลให้ไอพี่มันสลบไปทันที เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบเงินออกมาจำนวนหนึ่งโปรยใส่ร่างที่ไร้สติ เอาไว้ให้มันไปรักษาตัวก่อนจะหันหลังเดินจากมา ตรงเข้าห้องน้ำไปล้างเนื้อล้างตัว ล้างคราบเลือดที่ติดตามนิ้วมือ ใบหน้านิ่ง เย็นเยียบ ไร้ความรู้สึกใดๆ จนเมื่อมั่นใจว่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว จึงได้เงยหน้าขึ้น พบใครคนหนึ่งยืนพิงประตูกอดอกมองเธอเฉยๆ ขอบใจที่ช่วยเล่นละคร ไว้กูจะเลี้ยงเหล้าตอบแทนแล้วกัน เธอว่าพลางปัดเสยผมไปด้านหลังดึงทึ้งอย่างหงุดหงิดใจ หัวคิ้วสวยขมวดหมุน มึงต้องเล่าให้กูฟัง ไม่ใช่เรื่องของมึง เธอตอบกลับไปทันที พร้อมตวัดสายตาไปมอง ใช่ ไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้วุฒิ เรื่องนี้เป็นเรื่องของกูกับไอ้พี่แค่สองคน มึงไม่เกี่ยว มันเกี่ยวตั้งแต่กูพุ่งไปต่อยหน้ามันแล้ว ไอ้วุฒิว่าอย่างไม่ยอมแพ้ กูบอกว่าไม่เกี่ยวไง แม่งให้เงินค่ารักษามันไปแล้ว มึงไม่เกี่ยว มึงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มึงเป็นเพื่อนกู คำพูดของมันทำให้เธอนิ่งไป คำว่าเพื่อนของมึงจริงจังขนาดไหนกันไอ้วุฒิ เพื่อนที่แค่ทำงานกลุ่มเดียวกัน เพื่อนที่นั่งเรียนด้วยกัน เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว หรือว่าเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตาย เพื่อนแบบไหนที่มึงกำลังเป็นให้กู ตอนนี้กูยังไม่พร้อม เธอว่าด้วยเสียงที่อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ไอ้วุฒิเองก็อ่อนลงเช่นกัน มันเดินเข้ามาจับคว้าข้อมือเธอ เดินกลับไปที่โต๊ะหยิบเงินวางบนโต๊ะให้เพียงพอต่อค่าเหล้าหยิบขวดเหล้าที่ยังไม่ลดลงไปเท่าไหร่นักติดมือมาด้วย เดินผ่านร่างไร้สติของไอ้พี่ไป ก่อนไปยังไม่วายเตะซ้ำอีกทีแล้วจึงผละจากมา เธอกับมันเดินมาเรื่อยๆ โดยมีมือของมันยังคงจับมือของเธออยู่ เธอเองก็ไม่ได้คิดจะขืนตัวออก ปล่อยให้มันจูงไปทั้งอย่างนั้น จนมาถึง ซี อาร์ เขียวมิ้นท์ของไอ้วุฒิมัน มันจับเธอยัดเข้าไปแล้ว ตัวมันเองเดินไปประจำที่คนขับก่อนจะออกตัวไปทันที ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่เก้า ตอนนี้ก็จะมีโมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้เสียงก็อาจจะไม่ค่อยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อ่านได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า หนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าความมืดที่ทำให้เริ่มง่วงตาเริ่มจะปิดแล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย